รถอาราเล่
สุดยอด
เล่นน้ำได้ เด็กๆมาเล่นน้ำได้
โอ้โห
มีที่เล่นใหม่แล้วนะคือเหมือนกับทางที่เราขี่นู่นแหละที่ นั่นนะที่เขาเที่ยงไงที่เที่ยงใช่ไหม
ไม่แพ้กันไม่แพ้กันเฮ้ยครั้งนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะไม่เคยมา
แม่สบายอย่างเงี้ย
มาอย่างนี้วิ่งมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเนี่ย
สบายเรารู้แล้วง่ายแล้วไง นี่ไงที่เล่นขี่ ATV เขาเนี่ย ผม ATV มาได้คราวนี้เด็กๆ มีที่เล่นแล้วเว้ย เห็นไหม
ระวังหน่อยแล้วกัน
ไง
ระวังพลิก
มัน โอ้ยอย่างนี้ได้เลยอย่างเงี้ย
ว้าว เอาเรื่องเว้ยโอ้โหคุณเล่น ไม่ธรรมดาเนี่ย ผมว่าจะยิ่งกว่าไอ้ที่ทางนู้นอีกนะ
นี่ไงแล้ว ATV เขาวิ่งกันอยู่นี่ไง
เออ โอ้โห
มองไม่เห็นหัวหันไปหันไปหันไป
โอ้โห
มองไม่เห็นอ้าวไปไงตรงนั้นลึกกว่าละ
ได้ ได้ค่อยๆหย่อนลงไปค่อยๆหย่อนลงไป
พร้อมอ่ะพร้อม
ให้ผมลงก่อนนะ ลอยละลอยละ
ลอง ลอยไปดูข้างไหนแล้วก็สวงข้างนั้น
เดี๋ยวนะปุ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ่ะ
ห่วงข้างไหน
หน้าลอย
หน้าลอยคุณต้องเหยียบคุณต้องอยู่ท้าย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อน
หน้าลอยคุณต้องเหยียบท้าย
ท้ายติด
ฮะ
ขับล้อหน้าใช่ไหม
ขับล้อหลัง
เอ้ยขับล้อหลังหน้าเดียวหน้าแม่น
คุณเอาเหยียบหลายเดี๋ยวผมลงหลังเหยียบนั่งยืนข้างหลังสองคนเลยแล้วถอยหลัง
เฮ้ยไม่ผมดันดีกว่า
ฮะ
ดันไปเหรอ
โอ้เราล้อเกียร์
โอ้ไม่มันติด ท้อง
ติดท้องเว้ย
ก็เหยียบท้ายได้ไหมผมจะถอยต้องสองคนน่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ระวังท่อนะ เอ๊ะ ถอย ลงก่อนลงก่อน
ให้ผมลองกัน
ไปทางโน้นไปทางโน้น
คุณต้องขึ้นทางนี้
พี่ลงพี่ถอยก่อนก็ได้ดีกว่าถอยลงไป
โอเค
ไปก่อนไปก่อน ขวาเยอะๆ ขวาไปก่อนชิดขวาไปก่อน โอเค
เหตุผลนี้ต้องมีวินหน้านี่แหละ
<laughs> ลิฟกินซ้ายไปเขาว่า
มันมีที่ปีนหลายที่ผมไปง่ายๆก่อนเนาะ
เอาง่ายๆก่อน
แล้วเดี๋ยวพี่หาเนี่ยมันขึ้นได้หมดอ่ะ
อ๋อ
เป็นวงกลม
เป็นวงกลมใช่ไหมแล้วออกก็มันก็ออกเลยใช่ไหมได้
ผมไป ได้เดี๋ยวผมพาไปให้ครบรอบนึง
แค่ละแค่นั้นพอ
แล้ววันหลังหรือว่า
ได
อยาก้จะปีนสูงๆก็เนี่ยพวกนี้ไปได้หมด
โอเค เอาเวนแล้วต้นไม้
เฮ้ยไม่ได้ก็ต้องถอยนะ
เดี๋ยวถอยก่อน นี่ไงมันติดต้นไม้
ดีๆเป็นต้นกล้วยฮะ
ไง ต้องเหยียบทางนี้
ต้องใช่ใช่ โอ้ ได้ไหม ไปดีๆแล้วตรงนั้นมีหลุมแต่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ปืดไปเลย
ลึกนิดนึง แล้วนี่ก็ปืดขึ้นไปเลยเดี๋ยวเข้าไปก่อน แล้วไปทางโน้นเงินแล้วมันตีวงไปยังไง อ๋อมีช่องไป ช่องนั้นได้เหรอใช่ไหม
ได้ไปช่องนี้ได้ช่องเขาเนี่ยแหละ
โอ้โห มันเป็นทางที่
ต้องมาสองคัน
ใช่
คันเดียวกินข้าวลิง
สมบุกสมบันมากเลยครับ
คันเดียวกินข้าวลิงแน่นอน
ใช่ใช่มีติดท้องอ่ะมีติดใต้ท้องรถอ่ะ
ถ้ามาหลายคันไม่ต้องกลัว เนี่ยแต่มันก็ของมันน่ะใช่ไหมทางของมันน่ะ
โอ้โห
ไปที่ไปไหนแล้วอ๋อนี่
โน่นเข้าไปทางโน้นเข้าไปทางโน้น เมื่อกี้เรามาจากหลืบด้วยนะ เดี๋ยวระวัง โอ้โหคนขับเป็นไงครับปาดเหงื่อหน่อยไหมครับ
นะคนขับขี้ร้อนอยู่ นี่
โอ้โหเนี่ยมีลุยน้ำแฉะด้วย โอ้โห
กระเด็นเข้ามา
โอ้โห
ลายมอไซค์ไปนู้น
แล้วเราจำทางได้ใช่ไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็พาออก
ไม่พูดถึงว่าถ้าเรามาใหม่อ่ะ
คง โอ้ก็มันก็วนอยู่ในนี้แหละ
แต่ผมพอจะพยายามจำไว้ เปลี่ยนใจอีกแล้ว ถ้าทางจะยาก
เขาไม่กล้าพาไปนั่น
นี่โห
เขาเองก็ยังจำไม่ค่อยได้
คนนำทางเรา เป็นห่วงมากเลยครับ
ต้องลุยหน่อยไหวนะมาลุย
ได้ไหนดูดิ
จะเสี่ยงลงไหมเอาตีวงหน่อยดิ
ฮะ
ตีวงดิ
ตีวงไปงู้นใช่ไหม
ตีวงนี่ตรงนี้เหยียบขึ้นมาบนนี้หน่อยได้ไหมตอนนี้มันเป็นเนินนะ ระวังระวังระวัง
ถอยหลังไหม
โอเค
ถอยหลังดีกว่า
ได้
แคบไปนะ
ทำล้อตรงๆทำล้อตรงๆ เอาล้อตรงๆโอเคไป
ไปไหนแล้ว
เออ
ไปทางไหน
แล้วเขาไปทางไหนไปทางไหนต่อครับอ๋อนี่มาละ
มาเข้าไปทางไหน
อ๋อไปทางนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ลองออกไปทางเดิมก่อนผมไม่แน่ใจ
ได้ครับได้ครับ
ช่วงนี้น้ำมันเซาะไงมันเลยเป็นร่อง
ได้
เราจะไปทางไหนต่อ
เพราะว่า วงกลมมันไปได้สองทางแต่ว่ามันลง
อ๋อ ย้อนกลับไปก่อน
ย้อนกลับแล้วเดี๋ยวพี่มา
มาตอนแห้งๆ
ที่เตรียมตัวมาดีกว่า
โอ้โห
นั่นไม่
มันเป็นทางที่โหดมากเลยนะฮะ
แต่บางที่จริงเขาก็ขี่วนกัน
นั่นมันของแท้ไงนี่มันอาจจะของไทยหน่อย ขี่ลงไปเดี๋ยวผมจะถ่าย
อ่ะ
โอเค
วาย
นี่
ทางของค่อย
ถือว่าลุยนะฮะเนี่ยถือว่าลุยมากๆโอ้
ทางมัน ฟันเลย
ยกลับไปนี่เมียถามเลยนะไปทำอะไรมา รถมันถึงได้เป็นแบบนี้ขึ้นทางเดิมแล้วขึ้นทางเดิม
ไม่เอาไม่ ทางนี้นี่
ได้ ว้าว ว้าว อะไรวะโอ้โหให้มาทางนี้เว้ย คุณต้องไปทางซ้ายเว้ยเขาบอก
ฮะ
คุณต้องไปทางซ้ายตรงนั้นน่ะชัน เขาว่างั้นนะ ได้อยู่
มาทางจริงเราแหละทางเราขึ้นมาทางนั้นแหละ
อ๋อไอ้ที่คุณติดเมื่อกี้เนี่ยนะอ๋อใช่ใช่ โอ้โห ตี ไอ้ยะ
เที่ยวอย่างนี้น่าจะมัน
ได้ได้
ไม่มันต้องคนรู้ทางแล้วก็มาสักสองสามคันใช่ไหม
นี่ดูความเถอะ
มันช่วยกันได้ไง
เห็นไหมฮะ
มันช่วยกันได้นี่มันช่วยกันไม่ได้ไงถ้าคนเดียวปั๊บเนี่ยแม่ง
ใช่
วินก็ต้องวินหน้าอย่างเดียวเงี้ย
ได้ไหม
ต้องไปทีเดียวเลย
อ่าฮะ
รถไม่เป็นไรล็อกไม่ต้องกลัวแม่งซ่อมง่าย ปัญหาคือเวลา
ก็มีเครื่องฉีดซะหน่อย
มีที่บ้านผมมีพร้อม
โอ้โห เดี๋ยวพาขึ้นอ๋อโดน
ทางออกได้ ATV ควรเป็น power แล้วใช่ไหม
อ่า
power ได้ไม่ดีทากันยุงมาซะหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้มันจะมียุงหรือเปล่า
เออใช่ เดี๋ยวพามาเดี๋ยวพามา
หยุดวันพุธนะ
ฮะ
หยุดวันพุธ
อ๋อวันพุธใช่ไหม แม่วันนี้กินเต้าหู้ท่ามกลางน้ำตก ว่างๆวันธรรมดาขับรถมาเที่ยวกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาเที่ยว
หรืออยากเที่ยวให้เราพาเที่ยวก็นัดมา
อยู่แต่ในบ้านนะเบื่อตาย
ป่าว่าอยากถ้าอยากจะเที่ยวนัดพวกเรามาได้ครับเรามีทีมงานมีสถานที่
<laughs>